สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมครับหนูวังเวง วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการบวกเลขแบบร้อยมาลัย เพื่อหาเลขเด่น 3 ตัวบน เพราะว่าเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่ามันมีวิธีการบวกยังไง วิธีการบวกเลขแบบร้อยมาลัยครับบวกง่ายๆนะครับ เพื่อนๆดูตัวอย่างนะครับ ก่อนที่เราจะบวกเลขแบบร้อยมาลัยได้นั้น เราก็ต้องรู้ว่า เลขท้าย 3 ตัวบนงวดที่แล้วออกเลขอะไร งวดวันที่ 16 เมษายนเลขที่ออกคือ 9 4 3 5 9 8 เพื่อนๆจำได้ไหมครับ เราใช้เลขอะไรครับ เราใช้ 3 ตัวท้ายใช่ไหมครับ เอามาบวกเพื่อคิดคำนวณหาเลขเด่น นั่นก็คือเลข 5 9 8 การบวกเลขแบบร้อยมาลัยนั้น เรานำเลขหลักร้อยบวกกับหลัก10ก่อน เมื่อ 5 บวกกับ 9 ได้เท่ากับ 14 เลข 1 ไม่เอาเอาแต่เลข 4 ครับ เอาหลัก 10 บวกกับหลักหน่วยครับ ก็คือ 9 บวกกับ 8 ได้ 17 ครับ เลข 1 ไม่เอาเอาแต่เลข 7 ครับ ปัญหาอยู่ที่ตัวนี้ เพื่อนๆชอบถามมาเยอะๆว่าไอ้ข้างใต้มายังไงครับ ตัวนี้หมดเลข 7 นับต่อจาก 7 ก็คือ 8 9 0 ฉะนั้นครับเลขเด่นงวดวันที่ 2 พฤษภา ก็จะต้องมีเลข 4 7 9 เห็นไหมครับ นี่ 4 ตัวนี้นี่นะมี 4 มี 7 มี 9 งวดนี้ 9 2 ตัวก็เท่ากับว่าเรามีแค่ 3 เลขเท่านั้นนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ เพื่อนๆคิดดีๆครับ การบวกเลขแบบร้อยมาลัยคือเอาหลักร้อยบวกกับหลัก10แล้วก็เอาหลัก10บวกกับหลักหน่วย เมื่อบวกได้เท่าไหร่แล้วครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้จบด้วยเลขอะไร นับต่อมาก็เป็น 8 9 0 ถ้าตัวนี้ได้เลข 5 เลข 5 นะเพื่อนๆก็ต้องเป็นอะไรครับ 6 7 8 นี่เป็นวิธีการบวกเลขแบบร้อยมาลัยเพื่อหา เลขเด่น 3 ตัวบนงวดถัดไปครับเพื่อนๆจบกันไปแล้วครับเพื่อนๆสำหรับการบวกเลขแบบร้อยมาลัยเพื่อหาเลขเด่น 3 ตัวบนงวดถัดไปครับเพื่อนๆ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจและคิดหวยกันเองได้แล้ว อย่าลืมนะครับเพื่อนๆผมบอกเสมอเลยว่าการคิดคำนวณหวยเป็นหลักทางสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆไปละ สวัสดีครับ